ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อนาคปก หลังหลวงปู่เครื่อง วัดสระกำแพง องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหา สีมาราม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญวัดโพธิ์ทอง หลวงพ่อเขียน จังหวัดชัยนาท หลังหลวงพ่อคงองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระ พิมพ์เล็บมือ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ เสด็จพ่อรอห้า หลังจปรนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูล วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ สติเมตตาสันติสุข เก้าสิบสอง พัฒนาไตรมาสสองห้าสองสองนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ พระพุทธชินราช องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นแหนบนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จ หลังปั๊มตาระฆังองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสี่อาจารย์ หลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อเปลี่ยน หลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อสอนนะคะ หลัง พระครู กาญจโน ชมคุณนะคะพี่วัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อลำไยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อ ทรงหยดน้ำนะคะพี่หลวงพ่อโสธร รุ่นสร้างพระอุโบสถวัดโสธร แปดริ้วปีสองห้าสามเจ็ดองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุข ด้านหน้าต่อโค้ดนะคะ วัดป่าหวายจังหวัดสิงห์บุรีปีสองห้าห้าห้า องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ พระครู กรุณา วิหารีนะคะ วัดกิ่งแก้ว องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญอายุยืน รุ่นพิเศษนะคะพี่ พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาปีสองห้าห้าสาม องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา หลังพระครูวิสุทธิเขมกรนะคะพี่วัด ธาตุทอง ปีสองห้าสามเก้าองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแบนวัดพุน้อยชัยมงคลจังหวัดลพบุรี หลังสมเด็จพุทธจารย์ตรงนี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่คุย หลังหลวงพ่อผองนะคะพี่ วัดพรหมยามองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทบ ด้านหน้าตอกโค้ดนะคะ ฉลองครบรอบแปดสิบเอ็ดพรรษาวัดโบสถ์โพธิ์ทอง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะพี่ อายุ เก้าสิบสี่ปีนะคะ ปีหนึ่งแปด องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม หลังหลวงพ่อเงินนะคะพี่ ปีสองห้าหนึ่งหก องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อสนุนบารมีแปดสิบสองต่อโค้ดต่อหมายเลขนะคะ หลังหนุมานวัดศรี วัดสัทธาภิรมย์นะคะพี่ วัดสัทธาภิรมย์นะคะ จังหวัดสิงห์บุรีปีสองห้าห้าเก้าองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหิน ฉลอง อุปมา ฉลองอุปชานะคะพี่ พระครูกิติ สารวิสิทธิ์ ปีห้าเก้า วัดตึกราชาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเชิญ รุ่นฉลอง อตุลมุขวัดโคกทองจังหวัดอยุธยาปีสองห้าสี่ศูนย์องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ ด้านข้างนะคะพี่ฝั่งแร่ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อ หลังเจดีย์องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะก้นหรูนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อด้านหน้านะคะพี่ตอกเลขเก้า ที่ระลึกฉลองอายุแปดสิบปี ปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะพี่หลวงพ่อหนองนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระ เนื้อผงดำหลวงพ่อไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ เป็นแร่นะคะ ก้นรู องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเหลือกินเหลือใช้อยู่ที่ไหนก็รวยนะคะ ด้านหน้าจานยันด้วยนะคะ หลังหนุมาน หลวงพ่อคูณนะคะพี่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาแซยิด ปีสามเจ็ด องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธรัษฎรศีลห้าห้าพิธีห้าภาค องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระปิดตายันยุ่ง องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่กรุงเทพ อายุครบแปดสิบเก้าปี ปีหนึ่งแปดองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อย ที่ระลึกเสาห้า ปีสามหก วัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลังหลวงพ่อเผื่อน วัดหลังเขา เหรียญมหาลาภนะคะพี่ปีสองห้าสามห้าองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อ โตพรหมรังสีวัดเกาะแก้วอรุณคามนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อ เกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง เป็นเหรียญแตงโมนะคะพี่ที่ระลึกในงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าแม่สุชาดานะคะปีหนึ่งเจ็ดองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่วัดหนองโพ ด้านหน้าปีสองสี่แปดสององค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผน องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าคุณนอ คนไทยจะรักษา ความเป็นไทยอยู่ได้ด้วย มีสติสำนึก อยู่ในความสามัคคีนะคะพปลองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จหล่อ หลวงพ่อแพรหลังสิงห์วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ พระอาจารย์ส่ง เขมกาโมนะคะ วัดสะพานจันทร์ จังหวัดลพบุรี ปีสองห้าสองหนึ่งองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อ อนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบปี หลวงปู่สุข องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวด รุ่นเลือดสมณศักดิ์อาจารย์นองวัดไซขาวปีสองห้าสามแปดต่อโค้ดต่อหมายเลขนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ พระลุ่ง วัดท่ากระบือนะคะพี่ ปี สองสี่ แปดสี่ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาด้านหน้าต่อโค้ดนะคะ รุ่นมหาลาภนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ พระธรรมวราลังการ อายุเก้าสิบปีนะคะพี่ปีสองสอง องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาด้านหน้าตอกโค้ดนะคะ ที่ระลึกในงานสร้างศาลาการประเรียน เป็นรุ่นพิเศษนะคะพี่ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญมรณสติ ปีห้าห้าหลวงพ่อเขียน วัดกระทิงนะคะพี่ เขาคิชกูฏจันทบุรี หลังกระทิงนะคะยันกระทิงทอง ป้องกันอันตรายต่างๆองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ หลังยันองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่บุญยังนะคะ หลังที่ระลึก ครบรอบหกสิบสี่พรรษา วัดถนนแคจังหวัดลพบุรีปีสี่หนึ่งองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโบยวัดปะนาวนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญปีมะโรง หลวงพ่อ ไม่ได้มีบอกนะคะ หลังยันนะคะ พี่แบบนี้เลย ปี น่าจะหกเก้านะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรอด รุ่นพิเศษ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นพระสมเด็จ หลังยันองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ